จ้าบอกว่า ลูกไม่อยากเกิดว่านั่นก็ถูกต้องกัน ก็ปรารถนาพระนิพพานที่เราเลยว่างั้น ไม่ใช่ว่าโอ้ยยุ่งเหยิงวุ่นวายเอ้ยไม่ใช่บอกว่าเกิดอีก ชอบความยุ่งเหยิงวุ่นวายว่า อันนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่ของใครของมันล็อกเราว่า เนี่ยว่าก็ถ้าเรามีเจตนาดีแล้วก็อย่าไปเกิด เพราะเกิดมามันก็สร้างบารมีเท่าเก่ามันไม่มีประโยชน์ มาแก่มาเจ็บมาตายมา ทุกข์ทรมานมาพลัดพราก มาไม่ได้อะไรไปเหมือนเดิมนั่นแหละเราว่า เกิดมาเสื้อผ้าก็ไม่มี เปลือยกายร่อนจ้อนมา มีแต่ร่างกายแต่เวลาตายแล้วเขาเผาทิ้งหมดทั้งเสื้อผ้าและร่างกายเจ้าอะไรล่ะว่า ไม่เกิดดีกว่า <laughs> เห็นไหม เนี่ยมันก็เป็นความจริงถ้าเกิดมันก็เป็นทุกข์ ไม่เกิดก็คือไม่ทุกข์ มันก็ร้อนอีกมันก็หนาวอีก แม่นโลกเทวดา ถึงจะไม่มีเหงื่อมีอะไรไม่มีร้อนไม่มีหนาว แห่งสมมุตินั้นๆที่เป็นพวกทิพย์ก็ตามแต่ว่า ก็ มีความทุกข์ เหมือนกันกับพวกเรานี่แหละ ทุกข์เพราะว่าไม่ได้สมปรารถนา ที่อยากจะเป็นใหญ่ก็ไม่ได้เป็น เวลาเทวดาที่มีศักดิ์มากเดินผ่านมาก็ต้องลุก ให้ผู้มีศักดิ์มากมานั่งทำนองนั้น อยากได้ปรารถนานางเทพธิดานี้ก็ไม่ได้อีก เพราะผู้ที่มีบารมีกว่าก็เอาไปครองเสียทำนองนั้น เนี่ยมันก็ไม่สมปรารถนาอีก ในเวลาที่จะตายก็เหมือนกันนะ ไม่อยากตายก็ต้องตายอีกนะ นี่แหละที่มันสุข มันพรหม นี่บอกว่าสุข มีปีติเป็นอาหาร ร่างโปร่งใสไม่มี ร้อนไม่มีหนาว มีความสุขในฌานในญาณนั้นๆแต่ผลสุดท้ายก็ไม่สมปรารถนาเท่าเก่า งั้นเหมือนพระกาพรหมอย่างนี้ โลกนี้ข้าพเจ้าสร้าง มนุษย์ข้าพเจ้าสร้างต้นไม้ข้าพเจ้าสร้าง ปูปลาข้าพเจ้าสร้าง แต่ผลสุดท้ายก็เพพระพุทธเจ้าเห็นไหม พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ใช่อ่ะ เธอจะคิดว่าที่ตรงนี้เป็นนิพพานไม่ได้ เธอคิดผิดแล้วอ่ะไม่ผิดนะ นั่นก็ทิฏฐิของผม ผลสุดท้ายก็ต้องแพ้ ความเป็นจริงแห่งพระธรรม มหาผมพระกาผมก็ต้องหมอบให้กับพระพุทธเจ้านะ นี่ ความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ เกิดที่ไหนก็มีทุกข์ เพราะต้นเหตุแห่งทุกข์มันก็มีคือตัวสมุทัย หาวิธีดับ คือเอาตัวนิโรธตัวนิโรธะมันดับ นั่นทำไงจึงจะดับไปได้ล่ะ ก็ต้องเอามรรคที่นั่นเห็นไหมทางเดิน ทุกสมุทัยนิโรธมรรค เวลาที่พระองค์ตรัสรู้แล้ว เหมือนกับเป็น ปฏิโลม แต่ความเป็นจริงแล้วอนุโลม คือทำตามนั่นตามที่พระเจ้าสอน เอามรรคนี่แหละ เป็นทางเดิน เดินไปดิ จะเดินไปไหนล่ะ มรรค แปดศีลสมาธิปัญญานี่ทางเดินในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้น มรรคเปรตมรรคผีก็มี มรรคแปดศีลสมาธิปัญญานี่เป็นทางเดินที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงาม แต่มรรคเปรตมรรคผีนี่เอานั่นก็เหมือน ไอ้พระเทวทัตบ้าง ก็เหมือนชัมพูกะบ้าง ก็เหมือนลัทธิต่างๆบ้างเรียกว่ามรรคเปรตมรรคผี คือทางเดินเข้าสู่การเป็นเปรต เป็นนรกมหาเวจีเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นสุรกายมันก็มีทางเดินของมัน แต่พระพุทธเจ้าก็เปิดขึ้น ชี้บอกทางหมดเลย เนี่ยทางเดินที่ไปเป็นเปรตเป็นอย่างนี้ ทางเดินที่ไปนรกไปอย่างนี้ นี่เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นอย่างนี้ทางเดินเป็นมนุษย์เป็นอย่างนี้มรรคนี่ คือทางที่เดินไปแล้วในสุคติแห่งเป็นมนุษย์ก็มีอย่างนี้ ดูต้องเข้าใจตัวนั้นนะ ไม่